ตอนนี้นะคะนายก็อยู่ที่งานพรมแดงนะคะของ MY Corporation Thailand ค่ะ บอกเลยว่าอลังการมากๆ เพราะนี่คืองานเปิดตัวสินค้าของ My Product นั่นเองนะคะ ที่นาใช้ทั้งมาร์กตาแล้วรวมถึงสเปรย์ และที่สำคัญวันนี้เขาจะมีเปิดตัวแพลตฟอร์มธุรกิจใหญ่ยักษ์ที่ต้องบอกว่าหลักพันล้าน และตอนนี้เราก็อยู่กับ ซี อี โอ คนสวยนะคะ พี่ไมค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องทำท่าสะบัดแปรงด้วยหรือเปล่า
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยที่พี่ไมค์แบบเชิญนั้นมาร่วมงานเปิดตัว ถามหน่อยว่าการเปิดตัว MY Corporation วันนี้มันจะปังขนาดไหน
แพลตฟอร์มของเรานะคะ คือแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ด้วยปลายนิ้วนะคะ ผู้ที่เข้ามาใช้งานนะคะ จะเป็นรูปแบบของสมาชิกทั่วไปก็ได้นะคะ ต้องการช้อปปิ้งกินเที่ยวนะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนการใช้ชีวิตตัวเองมาอยู่บน Platform ทุกๆการสั่งซื้อจะมีคะแนน ทุกๆคะแนนจะมี cashback กลับคืนไป รวมไปถึงนะคะ connection ของ My นะคะ ที่มีมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ จากยอดขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ปีกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ My ก็จะเอา connection ตรงนั้นมาต่อยอดให้กับผู้ประกอบการทุกท่านที่เป็นเจ้าของสินค้าและธุรกิจบริการบน Platform
ลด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 งานลด
ของเขาเยอะมากเลยพี่นายขายเยอะมาก
อยู่แล้ว MY Corporation ปังๆ
ถ้าหนูอยากซื้อแบบนี้บ้างทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้ นี่ เวลาซื้อสินค้าของเขาเนี่ย ก็ให้ซื้อในลิงก์นี้ แล้วทุกคนนะคะนั่นมีส่งลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าอยากจะซื้อเหมือนกันเนี่ย ก็คลิกลิงก์นี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวมาร์กตา น้ำตบแบบสเปรย์ หรือว่าจะเป็นอีก สามหมื่น รายการนะคะ ที่อยู่ในเว็บนี้ด้วย สามารถซื้อผ่านลิงก์นี้ได้เลย วีซื้อเลย เพราะว่าวีซื้อปุ๊บพี่ได้เงินด้วย
แล้วพี่นายจะได้เงินได้ไงอ่ะ
เพราะพี่เป็นสมาชิกของ MY Corporation ไง เมื่อไหร่ที่เราซื้อของจนครบ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเนี่ย เราจะได้เป็นสมาชิกฟรี และเราก็จะได้ลิงก์เพื่อส่งให้เพื่อนทุกๆ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เราจะได้เงินกลับมาเรื่อยๆ หรือว่าใครที่อยากจะเข้ามาขายของที่นี่นะคะ ก็เพียงซื้อของให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเป็นผู้ค้านะคะ เขาจะรับเพียงแค่ สามหมื่น เอส เค ยู เท่านั้น
ตอนนี้หนูเป็นสมาชิกแล้วหนูก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนได้เลยใช่ปะ
ได้หมดเลย แล้วพอเพื่อนหล่อนช้อปปิ้งหล่อนก็จะได้เงินมา รวยรวยรวยไปด้วยกันนะคะ